สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านนะครับเข้าสู่ช่องของครูณัฏฐ์ Channel นะครับซึ่งเป็นช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับด้วยไพ่ยิปซีพร้อมด้วยครับเคล็ดลับดีๆครับสำหรับการปรับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตาครับแบบทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับและในคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปดวงชะตาครับของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะครับตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เลย และที่สำคัญครับท้ายคลิปนี้ครับตัวเลขนำโชคหรือตัวเลขมงคลสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสจะมาจากที่ไหน ถ้าอยากรู้ต้องลองฟังดูฟังให้จบครับแต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวครูณัฏฐ์ขอเป็นตัวแทนนะครับของคนวันพฤหัสนะครับในการสลับไพ่ แล้วก็ในการเลือกไพ่นะครับเพื่อจะมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับคนในวัน พฤหัสกันก่อนนะครับในคลิปนี้นะครับครูณัฏฐ์ใช้ไพ่คเนชานะครับซึ่งเป็นไพ่ที่มีรูปหน้าไพ่เป็นองค์ของ องค์พระพิฆเนศนะครับทั้งหมดเลยนะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่เห็นไหมครับก็จะสวยงามนะครับ มาพยากรณ์ให้กับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวครูณัฏฐ์ขออนุญาตสลับไพ่และเลือกไพ่ก่อนนะครับเป็นตัวแทนนะครับคนวันพฤหัส เดี๋ยวเราก็จะมาเกรดไพ่แล้วก็อธิษฐาน อธิษฐานกันก่อนก่อนที่เราจะทำการเลือกไพ่นะครับ เอาละครับ ครูณัฏฐ์ขออนุญาตเลือกไพ่ก่อนนะครับสิบใบนะครับเราจะมาดูกันครับว่า ดวงชะตาครับของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะครับในช่วง เวลาตรงนี้นะครับ จะมีเหตุการณ์อะไรน่าสนใจไหมจะมีเรื่องอะไรที่ต้องระวังหรือเปล่าหรือว่าจะมีเรื่องเฮงเรื่องปังจากเรื่องของอะไรบ้างห้าแล้วครับหก เจ็ดครับแปด เก้าและใบที่สิบนะครับเราก็ได้ครบแล้วสิบใบนะครับ เราจะมาเปิดไพ่แล้วก็ฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส นะครับในใบแรกนะครับตอนนี้นะครับในคนไม่ไม่ใช่ในคนสิท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะครับก็อาจจะเบื่องานหน่อยนะครับอาจจะเบื่องานหน่อยหรือว่าบางท่านนะครับอาจจะย้ายงานมาเปลี่ยนงานมาก็ได้เช่นกัน นะครับแต่ตอนนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้อง ต้องทำงานเยอะอาจมีปัญหาเยอะมีเรื่องติดติดขัดขัดสักหน่อยนึงนะครับอาจจะเกิดจากการเปลี่ยนงานย้ายงานนะครับทำให้ต้องต้องใช้ความอดทน ใช้ความต่อสู้อยู่นะครับในช่วงนี้นะการเงินนะครับของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะครับในช่วงนี้นะครับครูณัฏฐ์ยังมองว่ายังหาตังค์ได้อยู่นะครับยังหาตังค์ได้อยู่แต่เพียงแต่ว่าครับ รายได้นะครับอาจจะลดน้อยลงนะจากที่เคยได้อยู่นะครับ ช่วงนี้นะครับคนวันพฤหัสนะครับก็ยังมีเกณฑ์นะครับได้พบปะ ได้เจอนะครับ กับบุคคลเก่าๆในอดีตเพื่อนเก่าก็ได้แฟนเก่าก็ได้นะครับหรือว่าเรื่องเก่าๆในอดีตในช่วงนี้คงต้องกลับมานะครับให้ให้คนวันพฤหัสต้องต้องจัดการต้องแก้ไขอยู่นะครับ แล้วก็ สำหรับท่านนะครับที่มีแฟนแล้วนะครับกับคุณพฤหัสแต่ว่าเป็นช่วงเป็นช่วงชีวิตที่ อาจจะดูมีความสุขในช่วงนี้อยู่กับคนวันพฤหัสนะครับแต่ว่ารักกันดีนะครับ มีความเอื้ออาทรห่วงหา อาวรณ์กัน นะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับความรักนะครับแต่ว่าด้านการงานนะครับนอกจากที่ช่วงนี้นะครับจะได้ ได้เริ่มงานใหม่แล้วหรือว่าท่านที่มองหางาน หรือว่างานมาติดขัดอยู่นะครับต้องเรียกว่าอาจระวังปัญหาที่เกิดจากผู้ใหญ่ในองค์กร อาจเป็นเจ้านายเป็นหัวหน้าก็ได้นะครับตรงนี้อาจจะเป็นปัญหากับคนวันพฤหัสเลย นะครับยังต้อง ยังต้องเตือนนะครับให้ระวังอยู่ นะครับ ด้านสุขภาพบ้างสุขภาพครับของคนในวันพฤหัส ในช่วงนี้ต้องตอบว่าให้ระวังเรื่องของข้อขาข้อเข่าและกล้ามเนื้อนะครับอาจเกิดการปวดเมื่อยได้นะครับหรือว่าถ้าท่านใดที่เกิดในวันพฤหัสมีอายุมากหน่อยอาจจะเป็นโรคอ่าโรคเกาต์ไงครับปวดตามข้อปวดเมื่อยลุกก็โอยนั่งก็โอยก็ได้นะครับก็ต้องก็ยังต้องระวังตรงนี้หน่อยนะครับเพราะว่ายังมีเกณฑ์นะครับที่จะเจ็บป่วยนะครับมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยมีเกณฑ์ที่จะต้องกินยาหาหมออยู่เช่นกันนะครับในช่วงนี้ของคนวันพฤหัสนะก็แต่ว่ายังต้องเตือนอยู่นะครับด้านสุขภาพนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับถ้าคนวันพฤหัสนะครับที่ต้องเดินทาง นะครับเดินทางไปไหนมาไหนยังต้องตอบว่าให้ต้องระวังอยู่นะครับ ระวังมีเกณฑ์เจ็บป่วยได้เช่นกันนะครับเจ็บป่วยระหว่างการเดินทาง นะครับหมายว่าอาจเดินทางไปแล้ว เกิดปัญหาระหว่างการเดินทางเกิดอาการเจ็บป่วยขึ้นมาได้ก็ต้องระวังอยู่เช่นกันนะครับทวนก่อนนะครับการเงินบอกแล้วนะครับการงาน สุขภาพและความรักอ่ะก็คุณณัฏฐ์ก็บอกครบแล้วนะครับทั้งสี่หัวข้อคราวนี้นะครับมาถึง ตัวเลขนะ ตัวเลขที่ ที่เป็นตัวเลขนำโชคครับของคนที่เกิดวันพฤหัสตัวเลขนำโชคของคนที่เกิดในวันพฤหัสนะครับก็ต้องเป็นตัวเลขครับที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บความป่วยความตายหรือ อุบัติเหตุก็ได้อย่างที่คนไทยเราชอบกันใช่ไหมครับเวลา รถเกิดไปเฉี่ยวไปชนมาก็อ่ะมาจีบตัวเลขตรงนั้นมา มามาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกัน นะครับหรือว่าอาจจะเป็นเลขห้องไหม ที่ป่วยไปพักอะไรพวกนี้ครับก็ยังสามารถหรือว่าอายุอายุของคนไทยชอบกันเหมือนกันว่าอายุของคนคนเสียชีวิตถูกไหมก็เอามาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันอ่ะเพราะฉะนั้นตัวเลขนำโชคของคนวันพฤหัสในช่วงนี้เลยหรือในวันพรุ่งนี้เลยก็จะมาจากตัวเลขเกี่ยวกับกลุ่มนี้เลยนะครับเกี่ยวกับกลุ่มนี้เลยเช่นกันนะครับก็ ถ้ายังไงก็ขอให้คนวันพฤหัสมีโชคมีลาภกันแล้วกันในช่วงนี้นะครับนะก็ครบเรียบร้อยครับนะครับสำหรับคลิปของคนวันพฤหัสยังไงคุณก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ครูณัฏฐ์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจครูณัฏฐ์ครับในการทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกทุกท่านได้รับชมกันนะครับแล้วก็พบกันใหม่กับคลิปของครูณัฏฐ์คลิปต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ